นี่คืออดีตเจ้าอาวาสวัดพันท้ายครับ นี่คือพ่อพันท้ายนรสิงห์กับแม่ศรีนวลครับ นี่คือภาพรวมของวัดพันท้ายนรสิงห์นะครับ ข้าพเจ้าเองก็ได้มีโอกาสมาเฮ็ดบุญนะครับ ที่วัดพันท้ายนรสิงห์ ก็เลยเก็บภาพบรรยากาศภายในวัดพันท้ายนรสิงห์นี่แหละครับ ไว้ให้พี่น้องได้เบิ่งกัน โดยภาพรวมก็เป็นดังที่ข้าพเจ้าเองได้ถ่ายไว้ นี่พอดีมามื้อนี้ก็มีเพิ่นหลายๆภาคหลายๆส่วนก็มาทำบุญนะครับ ทำความสะอาดวัดวาอารามนะ ในวัดพันท้ายนรสิงห์นี่ล่ะ วัดพันท้ายนรสิงห์นี่ก็อยู่ติดถนนพระราม 2 นะครับ เขตของสมุทรสาครหรือมหาชัย นี่ก็คือภายในบริเวณวัดพันท้ายทั้งหมด ติดถนนพระราม 2 นี่ล่ะ ตามที่ตัวหนังสือและก็ภาพบรรยายนะครับ บริเวณวัดก็สวยงามดูดี อันส่วนศาลพันท้ายนรสิงห์นั่นสิห่างออกจากวัดพันท้ายเข้าไปในซอยเลิกประมาณสัก 20 หรือ 20 กิโลนี่แหละครับ ผมก็ได้ลงไปเบิ่งแล้ว แวะไปเบิ่งแล้ว มีผู้มาสักการะกราบไหว้หลาย เดี๋ยววันดีคืนดีโอกาสดีๆ ในมื้อข้างหน้าก็สิไปถ่ายมาให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะ ศาลพันท้ายนรสิงห์นะครับ อยู่มหาชัย ห่างจากนี่ไปก็ประมาณสัก 20 โลถึง 20 กว่าโลนี่แหละ ประมาณนี้ ก็บ่ได้วัดเบิ่งเท่าใด แต่กะเอานะ อันนี้คือพระอุโบสถนะครับ เป็นโบสถ์ อันสะพานที่เห็นนั่นก็คือสะพานทางด่วนใหม่ ถนนพระราม 2 นะครับ ไปฮอดบ้านแพ้วพุ้นละ อันนี้ก็ภายในวัด ผู้ใดสิมาสังฆทานเฮ็ดบุญก็มาได้นะ บ่ได้ไกลจากกรุงเทพฯ ติดถนนพระราม 2 เลยทีเดียว อันนี้ก็โตผมเองเลยครับ ย่างถ่ายไปจั่งซั้นละ บรรยากาศดีมื้อนี้ ฝนตกปรอยๆ อากาศบ่ฮ้อนนะ นี่ก็คือบรรยากาศโดยรวม ภายในวัด ก็บ่มีหยังมากมายดอกครับ เพียงแต่ผมก็อยากจะเก็บภาพความทรงจำเล็กๆน้อยๆในมื้อหนึ่งที่ได้มากราบไหว้หรือว่าเฮ็ดบุญ ณ ที่ตรงนี้ก็เก็บภาพไว้เป็นความทรงจำนะครับนี่คือโบสถ์เนาะ มื้อนี้ก็มาหลายคนครับบ่แม่นผมผู้เดียวดอก มีพี่น้องทางญาตินี่ล่ะ ฝั่งซ้ายเพิ่นก็มาทำบุญนะครับ
เอาแล้วแล้วบ่
นี่หลายคนอยู่ ผู้หญิงผู้หญิงทั้งนั้นแหละ
แล้วแล้ว
เพิ่นก็มาเฮ็ดบุญเนาะสังฆทาน
ไปที่ละ ขึ้นรถ
ก็ว่ากันไปบัดทีนี้ก็ได้เวลาละก็ว่าสิกลับ โรงงานเพิ่นนะครับเฮ็ดงาน ก็เลยว่าปะๆกลับกันซะว่าซั่น <laughs> นี่พระอุโบสถหรือโบสถ์ก็ดูดีสวยงามนะครับน่าเคารพและนับถืออยู่ ผู้ใดมีโอกาสก็แวะเวียนมาเบิ่งมาชมนะครับ หรือมาทำบุญวัดพันท้ายนรสิงห์เฮาแหน่เนาะ <laughs> ก็มื้อนี้
เอา
ก็เป็นช่วงเดือนมิถุนายนเนาะ 2568 นี่แหละครับ
เลย
ผู้โดยสาร
หลายผู้หลายคนเลยทีเดียว
วันนี้พาผู้โดยสาร
กำลังนั่งรถกลับ
เออเจ้าก็เว้าตัวเจ้าก็ทำหน้าที่เป็นมือกล้องของเจ้าไปตัวเจ้าก็จะเอาไม้ข่อยเฮ็ดหยัง
โอ้ ทำนาทีแบบได้วันนี้ตอนนี้กำลังนั่งรถอยู่เด้อทุกคนเด้อ
เออ เออไปไสก็ว่าไปตัว
มาแต่วัดสิกลับบ้าน
เฮ็ดคือของเจ้าของนั่น
นี่คือของเจ้าของบ่
เออเดี๋ยวข่อยสิไปตัดเอาดอก
มันเกินเกินก็
โอ้ยเกินเนี่ยก็คือของเจ้าของนั่นน่ะคือของเจ้าทายว่าหั่นนั่นแหล้วเจ้าก็ว่า
ทักทายเด้อทักทายเด้อ
เออ
คิดจะว่าเป็นโทรศัพท์เรา
เออ
แม่นบ่
คิดว่าเป็นของเจ้าของอ่ะ
โทรศัพท์เล่าเด้อทุกคนเด้อโทรศัพท์เพิ่นยืมมาถ่ายรูปอันนี้เจ้าของในแท็กซี่
เออ
อันนี้เพื่อนเพื่อน
คันอยากได้ข่อยเดี๋ยวข่อยสิส่งไปในแชทน่ะ
มีไปไหนมานำกันคนนั้นทางฮาว
โอ้ยกลางรถเขาว่างนอนพี่น้องเอ้ย
ฝนตกเนาะ
พากันมาทำบุญกันจ้า
ฝนตกหนีเมื่อนอนทนแล้ว
อากาศดี
มาเป็นเดียว
อากาศดีทุกคน
ตกแต่เมื่อคืน
ป้าเบิ่งแน่ใส่สิ้นใส่หาขอกันยัง
มาได้ขอโชคขอลาบปืนเลขออกได้
มีความหวังกันทุกคนนะคะ
อืม
เนาะทำงานจะไม่เหนื่อยเนาะตรงนี้ใส่สิ้นใส่หาก่อน มันคือพันกันจังซี่
รถก็ติด
ทุกคนทำงานเนาะ มื้อนี้สิคอยมาขอโชคขอลาภขอพรที่วัดพันท้าย กำลังเดินทางอยู่ ทักทายเด้อ ทักทาย สบายดีคือเก่า จักแม่นหยังเนาะ นั่นก็ได้ ใส่ได้ทางหลัง ทางหลัง
ด้วย
ทักทาย
ผู้น้อยๆ อะ บัดนี้อยู่แจ้ผู้น้อยๆ
สมควรยังบัดนี้ ชัดดี
บายบายบาย
โอเค สวัสดีครับ บ๊ายบาย
ค่ะ สวัสดีค่ะ
เอกสาร 83/1 มาฮอดแล้ว ผิดพลาดประการใดขอประทานอภัย มื้อนี้ก็เพียงแต่จบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ล่ะครับ สวัสดีครับผม บ๊ายบาย ขอบคุณสู่คู่สู่คนที่ติดตามทางเฟซ ยูทูบ และติ๊กต็อก มื้อนี้กล่าวคำว่า สวัสดีครับ